สวัสดีครับผมไพบูลย์ประวัติเสนาจากสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม กับช่วงนี้นะครับช่วงแรกของรายการเล่าข่าวชาวคลังมหาสารคามนะครับเว้าให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งครับเรื่องโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 จังที่เฮาทราบกันเนาะเมื่อวานหัวหน้าไพบูลย์ก็มาบอกมาจากัน
ครับผม
เพิ่นกำหนดลงทะเบียนนี่ตั้งแต่วันที่5กันยายนเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม
ครับผมไปจนฮอดวันที่เท่าใดก่อนครับ
19 ตุลาคมครับ 2565 ครับผม
19 ตุลาคมเอานะครับอันนั้นคือระยะเวลาครับบัดนี้ก่อนที่เฮาสิไปลงรายละเอียดนะครับผมว่าลงทะเบียนอีหยังจังใด ไปฟังซะก่อนว่าหลักการแท้ๆของโครงการนี้นี่โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเทื่อใหม่นี่ 2565 มีที่มาที่ไปมีหลักการว่าจังใดครับหัวหน้าครับ
ครับผมสำหรับหลักการของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับ คือการลงทะเบียนเป็นรายบุคคลนะครับ และมีการตรวจสอบรายบุคคลและครอบครัวนะครับ โดยขั้นตอนแรกจะตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนก่อน หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบเกณฑ์บุคคลแล้ว และผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะครับ จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ครอบครัวด้วยนะครับ คำว่าครอบครัวนะครับ ในการลงทะเบียนครั้งนี้ หมายถึงนะครับคู่สมรส
ครับ
และบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ นับจนถึงวันปิดรับลงทะเบียนนะครับ นั่นก็คือวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะครับ สำหรับบุตรนะครับที่มีอายุเกินกว่า 18 ปีบริบูรณ์ จะบ่นับว่าเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับ เพราะว่าท่านเหล่านั้น สามารถที่จะไปลงทะเบียนเองได้นะครับ
ครับ ครับผมอันนี้หมายความว่าในการลงทะเบียนเทื่อนี้เพิ่นแบ่งออกเป็น2กรณีเนาะ
ครับผม
หัวหน้าครับก็คือในส่วนของรายบุคคลแล้วก็ครอบครัว
ครับ
ซึ่งคำว่าครอบครัวก็คือที่หัวหน้าไพบูลย์เพิ่นได้อธิบายไปครับบัดนี้นะครับลึกลงไปอีกหัวหน้านะครับเว้ากันในเรื่องของว่าผู้ใดแน่ที่สิมีสิทธิ์เข้าร่วม หรือว่ามาลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในเทื่อนี้ครับ
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ หรือผู้บ่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับยังมีประชาชนสับสนอยู่นะครับ บางส่วนที่เข้าใจว่าตัวเองมีบัตรประจำตัวมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ
อันรอบเก่าน่ะแม่นบ่หัวหน้า
ครับผมเข้าใจผิดว่าบ่ต้องลงใหม่แค่ไปยืนยันตัวตนก็เรียบร้อย
ครับ เออ อ่า
อันนี้บ่แม่นเด้อครับ ขอย้ำว่าบ่แม่นนะครับ
ครับผม
ผู้ที่สนใจจะลงทะเบียนนะครับ จะต้องลงทะเบียนใหม่หมดนะครับ ทั้งรายเก่าและรายใหม่นะครับ ตรงนี้ครับผม
ครับ นะครับเข้าใจเด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วบ่เป็นหยังมีแล้วใส่ต่อไปเลยบ่แม่น
ครับ
เพิ่นให้ไปลงใหม่ทุกกรณีเลยแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่อาจสิตกหล่นมาตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับตกหล่นหรือว่าลงทะเบียนบ่ผ่านหรือว่าจังใดก็ตามล่ะเอิ้นว่าถ้านะครับสิต้อง เข้ารับนี่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ ต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลย
ครับผม
ครับผมเอาแล้วบัดนี้ โครงการนี้เอาสิเริ่มเปิดลงทะเบียน ตอนไหนเอาให้มันชัดเจนลงไปอีกเทื่อนึงครับ
ครับผม สำหรับการเปิดรับลงทะเบียนนะครับวันแรกเลยนะครับก็คือวันจันทร์ที่5กันยายนนี้นะครับก็คือสัปดาห์หน้าใช่ครับผม
ครับ วันจันทร์สิฮอดนี้แล้ว ครับ
แล้วก็จะมีการรับลงทะเบียนนะครับยาวไปจนถึงวันที่19ตุลาคม2565นะครับ
ครับ
รวมระยะเวลาทั้งสิ้นก็45วันนะครับ
อืม
โดยนะครับในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับพี่น้อง
อืม
บ่เว้นวันหยุดราชการครับผม
โอ้ในส่วนของ จุดรับลงทะเบียนของสำนักงานคลังจังหวัดที่อยู่ศาลากลางนี่อันนี้บ่หยุดเสาร์อาทิตย์เลย
ครับผม บ่หยุดครับผม
บ่หยุดเลย
ครับ
โอ้ครับผมเอานะครับชัดเจนเด้อนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จุดอื่นนี่หยุดบ่ครับจุดอื่น
จุดอื่นนี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละจุดนะครับ
แต่ละจุดก็สิมามีมาแจ้งมีมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันอยู่แต่ว่าในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดนี่บ่มีหยุดเสาร์อาทิตย์เลย
ครับผม ครับผม
45มื้อเต็มเอียดเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นตาเมียแท้ <laughs> หัวหน้าไพบูลย์แต่เนาะบัดนี้เอานะครับแล้วบัดนี้ผู้ที่สนใจอยากสิลงทะเบียนโครงการนี้โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นี้ ไปสมัครได้อยู่ไส ละเอียดลงไปอีกใส่เอกสารอีหยังแน่ครับหัวหน้าครับ
ครับผม สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับสามารถลงทะเบียนได้2ช่องทางนะครับดังนี้นะครับ
ครับ
ช่องทางที่1นะครับก็คือเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้นะครับ สำหรับผู้ที่บ่มีครอบครัวหรือผู้ที่เป็นคนโสดนะครับ
อืม ครับ
บ่ต้องไปยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนให้ยุ่งยากนะครับ ลงทะเบียนแล้วแล้วเลยนะครับเพียงแต่ใส่ข้อมูลในส่วนของ บัตรประจำตัวประชาชนและก็เลขหลังบัตรนะครับ
อืม ครับ
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วรอฟังผลอย่างเดียวครับตรงนี้ผมอยากแนะนำให้ผู้ที่บ่มีครอบครัวลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเพื่อที่ลดการแออัดในการไปที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับผม
อืม ครับ
ที่นี่ ถ้าหากผู้ที่มีครอบครัวนะครับอยากที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่จังใดก็ต้องเอาเอกสารไปยื่นที่ หน่วยรับลงทะเบียนคือเก่านะครับ
อืม
ซึ่งเอกสารที่ต้องใช้ในการประกอบการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับก็สิมีนะครับ1นะครับแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับซึ่งมีทั้งหมดจำนวน8หน้านะครับ
ครับ
2ก็คือนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับไปที่จุดลงทะเบียนนำ
ครับ
นะครับ 3นะครับก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสนะครับ
อืม
อาจจะต้อง ถ้าบ่ไปนะครับ ก็ต้องมีการเอาสำเนาไปแล้วก็เซ็นรับรองสำเนาพร้อมนะครับ
ครับผม
แล้วก็4ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของ บุตรนะครับ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับหรือถ้ายังบ่ลูกบ่ทันได้มี
อืม
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนก็ใช้สำเนาสูติบัตรได้นะครับผม
ครับ
ในส่วนนี้ก็คือเป็นในส่วนของการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ
ผ่านเว็บไซต์อันนี้ก็คือแนะนำว่าสำหรับผู้ที่สามารถ
ครับ ครับ
เข้าเว็บไซต์ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ง่ายเลยในกรณีเป็นรายบุคคลเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีมีครอบครัวอันนี้ต้องไปส่งหลักฐานเพิ่มเติมแม่นบ่
ครับ ครับแม่นครับ
อืมนะครับผม
ที่นี่ก็สิมีกรณีที่2นะครับ สำหรับท่านที่บ่สะดวกในการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ซึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะครับ มีหน่วยรับลงทะเบียนนะครับ อยู่5หน่วยงานด้วยกันนะครับ
ครับ
หน่วยงานแรกก็คือสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับ หน่วยงานที่2ก็คือที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับ
อืม
ทั้ง 13 อำเภอเลยนะครับ หน่วยงานที่3ก็คือธกส.นะครับ หน่วยงานที่4ก็คือธนาคารออมสิน และก็หน่วยงานที่5ก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับ เหล่านี้เป็นหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับ ที่นี่ลงทะเบียนจังใดนะครับ สำหรับท่านที่บ่มีครอบครัวนะครับ
ครับ
ถ้ายังต้องการที่จะไปลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนอยู่นะครับ ท่านก็ต้องใส่นะครับ แบบฟอร์มการลงทะเบียน8หน้านะครับ แล้วก็ต้องใส่ บัตรประจำตัวประชาชนของท่านถือไปด้วยนะครับ
อืม
ไปที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่มีครอบครัวนะครับ ผู้มีครอบครัวนะครับ ไปที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ก็ต้องใส่เอกสารนั่นก็คือ 1 แบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับ
ครับ
2 ถือบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองไปนำ
อืม
นะครับ 3 นะครับ ใส่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสนะครับ แล้วก็4ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสูติบัตรของบุตรนะครับ ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ใส่หลักฐานคือกันนะครับ
อืมนะครับอันนี้ก็คือในกรณีไปลงทะเบียนอยู่จุดลงทะเบียน
ครับผม
นะครับผมทวนอีกเทื่อนึงมีสำนักงานข้างจังหวัดนี่ละอันนี้เปิดทุกมือ45มือเลย
ครับ
ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับผมธนาคาร
ครับผม
กรุงไทยธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ธนาคาร
ธกส.
ธกส
ครับผม
หามองหาบอนครับคุณผู้ฟังเอาเหล่าในกรณีนี้เด้ครับกรณี ถ้าเป็น ผู้ป่วยติดเตียงนะครับหรือว่าผู้สูงอายุบ่สามารถเดินทางมาได้เองนี่เฮ็ดได้จังไดครับหัวหน้าไพบูลย์
สำหรับนะครับท่านที่เป็นผู้พิการนะครับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุนะครับที่ท่านบ่สามารถที่จะเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองได้นะครับผมแนะนำให้มอบอำนาจนะครับ
ครับ อืม
โดยการมอบอำนาจนี่นะครับ สิ่งที่ต้องใส่ก็คือ1นะครับแบบฟอร์มการลงทะเบียน8หน้าคือเก่านะครับ
ครับ
2นะก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนหรือว่าผู้มอบอำนาจนะครับ
ครับ
3ก็คือ ถ้ามีคู่สมรสก็ต้องใส่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสพร้อมนะครับ 4ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรหรือสูติบัตรนะครับแล้วก็
อืม
นอกจากนี้นะครับยังต้องมีเอกสารเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือ หนังสือมอบอำนาจนะครับ
ครับ
ซึ่งหนังสือมอบอำนาจนี้จะต้องใส่ที่ออกสำหรับโครงการนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
ท่านสามารถนะครับไปเอาที่เว็บไซต์หรือบ่สะดวกให้ไปถามผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
เข้าใจว่าอำเภอนี่จะต้องแจกจ่ายหนังสือมอบอำนาจไปยังผู้ใหญ่บ้านไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องใส่นะครับก็คือ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับอำนาจนะครับ
อืม
ทั้งผู้มอบอำนาจและผู้ได้รับอำนาจจะต้องเอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่านอาจจะแนบในส่วนของบัตรประจำตัวสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับหรือใบรับรองแพทย์ว่าเป็นผู้พิการไปด้วยก็ได้นะครับผม
อืม
ในส่วนของผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุครับผม
นะครับอันนี้เน้นย้ำไอ้ที่ต้องเน้นย้ำกันคือคุณผู้ฟังก็คือใบมอบอำนาจนี่บ่แม่นใบมอบอำนาจทั่วไป
ครับผม
เป็นใบมอบอำนาจเฉพาะเลยสำหรับโครงการนี้ นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จากเว็บไซต์ลงทะเบียนนี่แหละหรือว่าตอนนี้นะครับคลังจังหวัดมีการประสานไปทุกอำเภอแล้วเนาะ
เป็นครับผม
หัวหน้า ไปแจ้งนายอำเภอแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ให้มีแบบฟอร์มตัวนี้ไว้เพื่อที่สิให้พี่น้องประชาชนในกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุสามารถไปขอได้
ครับผม
ครับผมเอานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ จังหวัดมหาสารคามของเฮา ย่อลงมาอีก <laughs> เว้าในภาพรวมไปแล้วใกล้เข้ามาอีก
ครับ
มีแผนการรับลงทะเบียนในเทื่อนี้จังไดครับผม
สำหรับจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะครับ
ครับ
ท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ
อืม
ท่านได้มอบหมายให้นะครับหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับได้แก่นะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส.นะครับและก็อำเภอต่างๆนะครับ ร่วมประชุมหารือกันนะครับเป็น ผมประชุมกัน 2-3 รอบแล้วนะครับทั้ง 13 อำเภอนะครับซึ่งนะครับก็ได้มีการมอบหมายนะครับให้ท่านนายอำเภอนี่แหละนะครับของแต่ละอำเภอนะครับเป็นผู้บริหารจัดการนะครับในการรับลงทะเบียนในอำเภอของตนเองนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งการรับลงทะเบียนในแต่ละอำเภอนะครับจะมีทั้งในส่วนของที่ยกไปตั้งไว้ที่หอประชุมอำเภอนะครับ
ครับ
อย่างเช่นนะครับอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ
อา
ซึ่งท่านนายอำเภอนะครับท่านได้แจ้งแผนนะครับให้ทางจังหวัดทราบแล้วนะครับว่าอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ จะนำหน่วยรับลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ ไปร่วมกันไว้ที่หอประชุมอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับหม่องเดียวเลยครับ
อืม ครับ
นะครับ โดยนะครับท่านจะมีการแบ่งว่า ให้ตำบลใดนะครับแล้วก็หมู่ใดนะครับมาลงทะเบียนในวันใดนะครับ
อ๋อ ครับ
จะท่านที่มีการแบ่งไว้อย่างชัดเจนนะครับ
อืม
อำเภอกันทรวิชัยก็เช่นกันนะครับ
ครับ
ท่านนายอำเภอก็ได้มีการแจ้งแผนในการรับลงทะเบียนมายังจังหวัดแล้วนะครับ โดยนะครับอำเภอกันทรวิชัยนะครับจะมีการตั้งหน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ที่หอประชุมอำเภอกันทรวิชัยนะครับ
ครับ
และธนาคารกรุงไทยสาขาท่าขอนยางนะครับ
อืม
โดยนะครับท่านนายอำเภอนะครับจะเป็นผู้จัดสรรว่านะครับตำบลใดหมู่บ้านใดต้องไปลงทะเบียนในวันใดนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลดการแออัดของประชาชนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ของโควิดก็ยังบ่ทันได้คลี่คลายนะครับ
ครับ
อยากให้ประชาชนนะครับ ฟังจากผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าหมู่บ้านของท่านนะครับมีกำหนดการในการลงทะเบียนในวันใดนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นนะครับผมอยากจะฝาก พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอให้ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าท่านนายอำเภอนะครับจะเป็นผู้จัดทำแผนในการรับลงทะเบียนในแต่ละอำเภอนะครับ
ครับ
สำหรับอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับวันนี้นะครับวันที่2กันยายน2565นะครับ ท่านนายอำเภอเมืองนะครับกับกำลังนะครับประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ
อืม ครับ
เพื่อนะครับแจ้งแผนการรับลงทะเบียนของอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
อืม
ให้กับท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบนะครับ และท่านนะครับจะมอบนโยบายนะครับมอบให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปประกาศให้ลูกบ้านรับทราบนะครับว่าหมู่บ้านของท่านนะครับจะต้องไปลงทะเบียนที่จุดใดนะครับแล้วก็เป็นมือใดแบบนี้นะครับผม
ครับ
รวมทั้งในส่วนของธนาคารธกส.แล้วกับธนาคารออมสินนะครับ
อืม ครับ
ท่านก็จะมีท่านนายอำเภอก็จะมอบหมายให้นะครับแบ่งตำบลให้นะครับว่าธกส.รับผิดชอบตำบลใดออมสินรับผิดชอบตำบลใดนะครับ
ครับ
ในส่วนของธกส.กับออมสินนี่ ท่านจะลงไปบริการถึงพื้นที่เลยนะครับ
อืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าแผนทั้งหมดอยู่ที่อำเภอเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบในมื้อนี้แหละตอนนี้แหละครับที่เพิ่นกำลังประชุมอยู่นะครับผม
ครับ อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับ จะพึ่งไปแออัดที่หน่วยรับลงทะเบียนในมือแรกๆนะครับ
ครับ
เพราะว่านะครับ ขอให้ท่านนะครับ ฟังนะครับข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านของท่านก่อนนะครับ ว่า หมู่บ้านของท่านนะครับ ต้องไปลงทะเบียนที่จุดใดวันใดนะครับ
ครับ
เนื่องจากนะครับบ่ว่าท่านสิไปลงทะเบียนก่อนนะครับ หรือว่าลงทะเบียนหลังนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วครับ จะได้ใช้สิทธิ์พร้อมกันคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไป
อืม
เป็นล่มอยู่หน่วยรับลงทะเบียน อันนี้คือ
<chuckles>
ทางจังหวัดนี่รับบ่ได้นะครับ
เออ
บ่อยากให้ท่านไปแออัดแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากในประเด็นนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ผมขอให้ฟัง การแจ้งข้อมูลข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้านของท่านนะครับผม
เอิ้นว่าตอนนี้แต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน กะน่าสิมีการประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รู้แล้วว่าหมู่ใดตำบลใดต้องไปลงทะเบียนอยู่หม้องใดจังในกรณีนี้เด้อครับหัวหน้าไพบูลย์คันสมมุติว่า
ครับผม ครับ
อยู่หมู่นี้ตำบลนี้ต้องไปจุดนี้แต่ว่าไปจุดอื่นจั่งซี้ได้บ่
อ๋อครับผม ได้ครับ
ได้คือกันเนาะ
ได้ครับ ก็คือว่าแล้วบ่เป็นเขาบอกว่า
อา
มาไม่ได้ต้องไล่กลับ อันนี้จะไม่มีเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเพิ่งประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับว่าถ้าหากประชาชนเช่นบางคนอาจจะกลับมาจากกรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาลงทะเบียนนะครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
จะให้ท่านไปรอวันที่เรากำหนดก็คงไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า ท่านมีความประสงค์ที่จะไปก่อนกำหนดทางหน่วยรับลงทะเบียนก็ยินดีให้บริการครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเพื่อการบริหารจัดการนะครับที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะสามารถดูได้ว่าหมู่ใดตำบลใดเฮาได้ทำงานเรียบร้อยแล้วถ้าท่านสะดวกก็ขอให้ไปตามกำหนดการนะครับผม
อา ครับ ครับให้เอิ้นว่า ให้มันเป็นกรณีจำเป็นอีหลีอีหลอซะเนาะครับเนาะจั่งบ่ไปตามมื้อที่เพิ่นกำหนดแต่ว่าถ้าไปตามมื้อที่เพิ่นกำหนดมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของจำนวนคนลดความแออัดแล้วก็เรื่องความชัดเจนของข้อมูลนำเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับหัวหน้าไพบูลย์แล้วบัดนี้นะครับ แสดงว่า คลังจังหวัดนี่ก็สิต้องมีแผนละเขาก็สิส่งแผนมาให้ทางคลังจังหวัดเนาะ
ครับ
ซึ่งถ้าทางสวทได้รับข้อมูลพวกนี้นะครับก็สิฟ้าวเอามาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบว่าพื้นที่ใดเพิ่นกำหนดมื้อใดนะครับจังของอำเภอเมืองนี่ครับหัวหน้านะครับของอำเภอเมืองนี่เพิ่นมีการกำหนดแผนไปนะครับผม
ครับสำหรับแผนการรับลงทะเบียนของอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ตอนนี้แหละครับท่านนายอำเภอนะครับ ท่านอาจจะแจ้งนะครับท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านทราบนะครับ และในส่วนของนะครับสำนักงาน ในส่วนของที่สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ และธนาคารกรุงไทยสาขาศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ในนามของเป็นหน่วยรับลงทะเบียนหน่วยหนึ่งของอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
ครับ อืม
ได้มีการจัดทำแผนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของศาลากลางรับผิดชอบหลักอยู่3ตำบลด้วยกันนะครับ
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับศาลากลางเด้อนี่
ครับผม ตำบลแรกนะครับก็คือตำบลหนองปิงนะครับได้ไปลงทะเบียนก่อนหมู่เลยนะครับ
ครับ
วันที่5 6 7นี่นะครับส่วนในรายละเอียดนะครับว่าหมู่ใดไปมือใดนะครับใน3มือนี้นะครับขอให้ท่านนะครับสอบถามจากผู้ใหญ่บ้านของท่านนะครับ
อืม ครับ
เพื่อจะได้บ่เกิดความสับสนนะครับตำบลหนองปิงนะครับวันที่5 6 7 กันยายนนี้นะครับผม
ครับ
ตำบลต่อมานะครับก็คือตำบลขวาวนะครับตำบลขวาวนี่มีมากถึง24หมู่นะครับ
ครับ
จึงได้นะครับจัดแผนไปทั้งหมด6มือด้วยกันนะครับ
ครับ
โดยนะครับตำบลขวาวเองนะครับจะมีแผนในการรับลงทะเบียนนะครับระหว่างวันที่8กันยายนนะครับถึงวันที่19กันยายนนะครับ
ครับ
ตำบลขวาว6มือนะครับรายละเอียดเดี๋ยวท่านคอยถามกับผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าไปมือใดนะครับ
ครับ
ต่อมานะครับตำบลแว้งนางนะครับตำบลแว้งนางนี่ก็คือกันนะครับ ขอให้ไปตามวันที่กำหนดนะครับ ตำบลแว้งนางนะครับ มี17หมู่แต่มีจำนวนประชากรหลายนะครับ
อืม
ดังนั้นนะครับตำบลแว้งนางนะครับผมจัดให้7มือเลยนะครับ
ครับ
คือระหว่างวันที่14ถึงวันที่20กันยายนนะครับดังนั้นนะครับพี่น้องชาวตำบลแว้งนางนะครับอยู่ใกล้ๆศาลากลางนะครับใจเย็นๆจักหน้อยนะครับ
อา ครับ
ไปที่หลังหมู่จักหน้อยก็ได้ดอกนะครับระหว่างช่วงวันที่14ถึง20นะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลดการแออัดในพื้นที่นะครับผม
อืม ครับ3ตำบลเนาะตำบลหนองปิงนี่5ถึง7กันยายนครับอันนี้ที่ จุดรับลงทะเบียนสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามศาลากลางแล้วก็ธนาคารกรุงไทยสาขาศาลากลางก็คือไปศาลากลางนั่นละ
ครับผม ครับผม
นะครับผม หนองปิงนี่5ถึง7กันยาครับ ขวาวนี่9ถึง13กันยาเนาะ
8ครับผม
8ถึง13กันยายน8 9 10 11 12 13แล้วก็ตำบลแว้งนางนะครับอยู่ใกล้ๆศาลากลางนั่น14ถึง20กันยายนอันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมส่วนพื้นที่อื่นสิมีกำหนดจังใด
ครับผม
กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอเพิ่นลงไปแจ้งแน่นอนแล้วกะทางสวทมหาสารคามถ้าได้รับข้อมูลจากทางสำนักงานคลังจังหวัดกสิเอามาชี้แจงมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับรู้รับทราบนี่ปฏิบัติตามนี้แต่ว่าในกรณีมีความจำเป็นอีหลีอีหลอจังที่ได้คุยกับหัวหน้าไพบูลย์ไป กะมาได้
ครับผม
มาก่อนมือกำหนดก็ได้นะครับผมอันนี้ทางหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนี่พร้อมบริการมันเป็นด้วยความจำเป็นเนาะอาจจะโดยการเฮ็ดงานเฮ็ดหยังมีมือว่างแค่มือนั้นก็ไปชี้แจงเพิ่นเว้าจาให้เพิ่นได้เข้าใจเจ้าหน้าที่เพิ่นได้เข้าใจเจ้าหน้าที่เพิ่นพร้อมบริการอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เอา พี่น้องจังหวัดมหาสารคามเฮาถ้ามีข้อสงสัยอยากสิสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนนี่โครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนี่เฮ็ดจังไดถามได้อยู่ไสครับ
สำหรับนะครับผู้ที่ยังมีความสงสัยนะครับเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นะครับสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับ043
ครับ
7 7 7083 นะครับ ต่อ 303 304 318 หรือ 322 นะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับยังสามารถสอบถามนะครับที่ธนาคารธกส.นะครับ ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับ หรือหากท่านสะดวกไปที่อำเภอนะครับ ท่านสามารถไปสอบถามณที่ว่าการอำเภอได้ทั้ง 13 อำเภอครับผม
ครับผมเอาสิ่งที่จำเป็นเรื่องของบัตรประชาชนแบบใดครับต้องเป็นแบบสมาร์ทการ์ดแบบเก่ายังใส่ได้บ่หัวหน้าไพบูลย์ครับ
อ๋อครับสำหรับบัตรประชาชนนะครับ เนื่องจากว่าโครงการนี้นะครับ จะมีการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบสีฟ้าๆนะครับ
อืม
ถ้าเริ่มโครงการใหม่จะบ่ให้ใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
การใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ
อืม
ดังนั้นนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ที่ยังมีเหลือบัตรประชาชนแบบเก่าอยู่นะครับ
คือสิน้อยแล้วล่ะเนาะหัวหน้า
ครับ หรืออาจจะเป็นบัตรประชาชนชำรุด
<laughs> ครับ
หรืออาจจะเป็นบัตรประชาชนหายนะครับ
อืม
ขอให้ท่านรีบไปนะครับ ทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก่อนนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปลงทะเบียนดีที่สุดครับผม
อืม ครับผมเอาฝากส่งท้ายอีกจักหน่อยนะนะครับกับพี่น้องประชาชนเรื่องของโครงการนี้ครับหัวหน้าไพบูลย์ครับ
ครับผม ส่งท้ายนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับก็คือในเรื่องของ
ครับ
คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ
อืม
ยังเข้าใจว่าเจ้าของมีสิทธิ์นะครับ
ครับ
หรือว่าบ่ต้องลงใหม่ก็ได้ ต้องไปยืนยันตัวตนแค่นั้นก็จบ อันนี้นะครับ เป็นข่าวลือนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
ซึ่งบ่เป็นความจริงนะครับ ดังนั้นผู้ที่สนใจที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นี้นะครับ
ครับ
ทั้งผู้ที่มีบัตรนะครับ และผู้บ่มีบัตรนะครับ ต้องลงใหม่ทั้งหมดนะครับผม
อืม
ท่านจึงจะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับผม
นะครับเน้นย้ำสำคัญอย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องนะครับผมมีบัตรแล้วบ่เป็นหยังดอกใช้สิทธิ์ต่อเลยบ่แม่นเพิ่นให้ลงทะเบียนใหม่หมดกับเทิงผู้ใหม่ผู้เก่ากับโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในเทื่อนี้ ข้อมูลข่าวสาร ชัดเจนแล้วครับมื้อนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าไพบูลย์ประวัติเสนะครับหัวหน้ากรมงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดนะครับจากสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคามที่ได้มาให้ข้อมูลกับพี่น้องเฮาในมื้อนี้ครับขอบพระคุณครับ